วันนี้ เราจะมาพูดคุยในนางเอกของเราน้องแพรวธิดา แวบหนึ่งที่เลื่อน Facebook ไปเจอ น้องแพรวได้โพสต์เมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อนกับ หัวข้ออะไร คือแอดไปเจอละ เกลียดหนูมากใช่ไหมคะ อยากเห็นหนูล้มมากใช่ไหมคะ เห็นหนูมีความสุขไม่ได้ใช่ไหมคะ ตามด่าหนูทั้งเฟซ TikTok ค่ะพี่ หนูรู้ว่าพี่เป็นใคร FC ใคร พี่ภูมิใจได้เลยค่ะ พี่ทำสำเร็จแล้ว จะได้ไม่ต้องตามด่าให้เหนื่อย ฝากบอกเดอะแก๊งพี่เตรียมฉลองได้เลยค่ะ แล้วต่อจากนั้นก็คือมันจะมีคอมเมนต์จากFC น่าจะเป็น FC ของน้องแพรวธิดานะคะ ได้เข้ามาคอมเมนต์และแชร์ไปในกลุ่มของนามวิหก ว่า ไม่น่าไปเม้นให้บั่นทอนจิตใจน้องเลย ขอเถอะนะคะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน อย่าทำให้ศิลปินบั่นทอนจิตใจเลยค่ะ สู้ๆนะคะน้องแพรว รักและห่วงใยนะ เอาล่ะ ก็รายละเอียดไม่ได้ชัดเจนอะไรว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ใครมีปัญหากับใครหรือว่าเป็นแค่การหยอกล้อหรือว่าการคอมเมนต์คอนเทสต์อะไรหรือเปล่า แต่ว่าประเด็นหลักวันนี้มันก็น่าสนใจอยู่นะว่าไม่เคยเห็นน้องแพรวโพสต์อะไรลักษณะอย่างนี้เลย เพราะว่า ส่วนตัวแอดเองอ่ะ แอดติดตามแพรวธิดานี่ ก็ สักระยะสักพักหนึ่งตั้งแต่ได้ปรับขึ้นมาเป็นนามวิหกคู่กับบอสนก คือน้องจริงๆแล้วน้องมีความสามารถนะ น้องสามารถปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองจาก สาวห้าวๆ คนหนึ่งเลยอะ มาเป็นนางเอกแต่งขึ้นมาแล้วสวยนะ แต่ก็งงว่า มีประเด็นอะไรแล้ว FC คนนี้ คือทำไมต้องตามจิกตามด่าน้อง แปลกๆเนาะสังคมบ้านเรา มันไม่ควรน่ะ คือถ้าจะชื่นชมก็ชื่นชม ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู เอ๊ะบอกตลอดในเรื่องการทะเลาะ การไม่ชอบใครแล้วชอบแสดงออกอ่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปติดตามเขา เนี่ยเห็นน้องแพรวโพสต์ว่า พูดถึงอิงดาวขนาดอิงดาวตายไปแล้วก็ ยังไปสนใจชีวิตเขาอีกFC คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วบอสนกก็ออกมาคอมเมนต์เลยนะ บอสนกออกมาคอมเมนต์ประมาณว่ากำลังใจนะ บางทีมันหนักมากไปมันก็ไม่ไหว พี่เข้าใจ เป็นอะไรคือไม่สนับสนุนศิลปินวง ใช่อยู่ถ้าไม่สนับสนุนน่ะก็ไม่ต้องว่าประชดประชันก็ได้ น้องคือนางเอกประจำวงของผมนะครับ เมตตาวง เมตตาน้อง เมตตาผมด้วย อย่าเลือกที่จะรักมักที่ชัง ใช่เลยประโยคนี้ขอชื่นชมและขอปรบมือรัวๆให้กับบอสนกที่ออกมาแสดงสปิริตที่ปกป้องลูกน้องของตัวเอง มันก็ไม่ควรอย่างที่บอสนกพูดนี่แหละ ก็ไม่ชอบก็ไม่ต้องอะไร คือเข้าใจแหละร้อยพ่อพันแม่ ไม่มีใครชอบใครไปทุกคนหรอก ถึงจะย้ายไปอยู่วงนั้นมันก็เป็นปัญหา ถ้าคนมันจะไม่ชอบบอกเลย พูดบ้านๆก็คือมันไม่ถูกชะตา ถ้าว่าเขาไม่ แสดง ขออภัยค่ะ ถ้าเขาแสดงไม่เข้าตาเรา แล้วก็ปล่อยแล้วก็มองผ่านไปเลย ไม่ต้องหยิบมาเป็นประเด็น แล้วไม่ต้องมานั่งเสียเวลาที่จะตามไปดูเขาทุกช่องอย่างที่เขาบอกเลย เหนื่อยไหม แอดถามจริงๆว่า คนประเภทเนี้ย เหนื่อยไหม เหนื่อยที่ต้องนั่งเฝ้านั่งตามจิกพฤติกรรมของศิลปินดารา ไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบคนนั้นแต่ตามเขานะแอดก็งง แอดก็อยากจะถามเหมือนกันว่าเหนื่อยหรือเปล่า แต่ส่วนตัวและแอดอะไม่รู้หรอกค่ะว่าน้องแพรวมีปัญหาอะไรกับใคร แล้ว FC คนนี้ต้องการอะไร ในเมื่อคุณกล้าที่จะออกมาลักษณะอย่างนี้แล้วน้องเขาก็รู้ด้วยนะว่า FC คนนี้ เป็นใคร เป็น FC ของใคร ความเป็นจริงแล้วมันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกไอ้เรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง อย่างที่บอสนกพูดอะว่า คือถ้ารักวงก็ขอให้รักศิลปินด้วย ขอกำลังใจให้กับศิลปิน ขอกำลังใจให้กับวง อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง คำนี้แอดชอบมาก เมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาเป็น FC ในวง แล้ว คุณรักคนนี้ คุณไม่ชอบคนนี้ ถามว่าคุณมีความสุขไหม คุณไม่ได้มีความสุขหรอก กล้าตอบแทนได้ว่าคุณไม่ได้มีความสุข แล้วคุณอย่าไปคิดไปเองว่าเขาจะรู้สึก เขาไม่ได้รู้สึกหรอก คนที่จะเป็นประสาทก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ อันนี้แอดพูดความจริงนะ บางคนก็เหมือนกัน แอดอ่านข่าวลักษณะอย่างเงี้ย ไม่ชอบไปอยู่ใต้เตียงเขาหรอ รู้ดีจัง ถ้าคนเราไม่ศึกษาไม่วิเคราะห์ไม่ติดตามจริงๆ ก็คงไม่กล้าสุ่มสี่สุ่มห้าเอาเรื่องเขามาพูดเนาะ ก็เหมือนอย่างคุณนั่นแหละ คุณไม่ชอบเขา แต่คุณก็ไม่ได้กล้าที่จะออกมาปะทะกับเขาโดยตรง คุณก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย เชิงหยอกเชิงกัดเขา แอดไม่ได้เข้าข้างศิลปินนะ แอดรู้ว่าแต่ละวันกับการแสดงและต้องเดินทางไปแสดงแต่ละที่ศิลปินเหนื่อยอยู่แล้ว แล้วเขาจะต้องมานั่งเอาใจกับคนประเภทนี้ด้วยเหรอ น้องแพรวทำถูก โพสต์ให้เขารู้ค่ะ โพสต์ให้เขารู้ค่ะลูกว่าเรารู้สึก ไม่ต้องเงียบ ถ้าเงียบเขาก็จะไม่รู้ตัว แอดชื่นชมหนูทำถูก สิ่งนี้แหละหนูไม่ต้องกลัว ความจริงสักวันเขาจะหยุดเองลูก สิ่งที่หนูจะต้องคิดไปข้างหน้า หนูต้องเคารพวง เคารพบอสนก บอสนุ เคารพนามวิหก และเคารพใจ FC ที่เขาให้ใจหนูจริงๆ หนูอย่าไปใส่ใจกับนกกระจิบนกกระจอก คนประเภทนี้ปวดสมองเชื่อแอดลูก ไปข้างหน้าเรื่อยๆ ที่ผ่านมาหนูเจออุปสรรคอะไร แอดรู้ หนูเจอในเรื่องความสูญเสียอะไร แอดเข้าใจ แอดติดตามอยู่ สู้ต่อไปค่ะ แอดคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้น้องแพรว แอดมองเห็นความสามารถของน้องแพรวอยู่จากนางเอกตัวเล็กๆ แต่วันหนึ่งก้าวกระโดดมาเป็นนางเอกหมายเลขหนึ่งของนามวิหกหนูไม่ธรรมดา เอาเป็นว่าหนึ่งกำลังใจที่หนูจะได้นั่นก็คือแอดเอง แอดขอให้หนูสู้ๆ และไม่ต้องไปใส่ใจอย่างที่แอดบอก ไปเอากำลังใจที่ดีๆค่ะ จากหัวหน้าทีมหัวหน้าวงและเพื่อนร่วมงานดีๆ และเหล่าบรรดา FC ดีๆ ที่เขาจริงใจและพร้อมจะเคียงข้างเรา แอดขอให้ท่องไว้อย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถไปทำให้คนหลายร้อยคนพอใจในตัวเราหรอกค่ะ รักและเคารพในสิ่งที่เราเลือก เป็นกำลังใจให้น้องแพรวธิดา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ